ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ห้าสิบ ยีสต์ชนิดหนึ่งต้องใช้น้ำตาลสองชนิด ได้แก่น้ำตาลมอลโตสและซูโครส และกรดอะมิโนสองชนิด ได้แก่อาร์จินีนและเมไทโอนีนในการเจริญ เมื่อนำยีสต์ดังกล่าวมากลายด้วยสารเคมี อี เอ็ม เอส ทำให้ได้ยีสต์สายพันธุ์กลาย X ที่ไม่สามารถสร้างมอลโตสและอาร์จินีนได้ และยีสต์สายพันธุ์ Y ที่ไม่สามารถสร้างเมไทโอนีนและซูโครสได้ อยากทราบว่าอาหารวุ้นใดที่ทำให้สายพันธุ์ X และสายพันธุ์เดิมเจริญได้ แต่สายพันธุ์ Y เจริญไม่ได้ เรามาดูส่วนที่เป็น choice กันนะครับ คือบอกว่าเครื่องหมาย X หมายถึงเติมสารอาหารชนิดนั้นในอาหารวุ้น ส่วนเครื่องหมายลบหมายถึงไม่เติมสารอาหารชนิดนั้นในอาหารวุ้น และนี้ก็จะเป็น choice หนึ่งถึง choice สี่นะครับ และนี้อาหารวุ้นที่เติมดูว่ามันมีสารการเติมสารอะไรบ้าง อาจจะ pause ไว้ก่อนแล้วค่อยเอ่อคิดไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวพี่จะเฉลยเลยก็แล้วกัน ก็เอ่ออย่างที่บอกนะครับ ก็คือเขาบอกว่าณภาวะปกติ ยีสต์เนี่ยมันต้องใช้น้ำตาลสองชนิด กรดอะมิโนสองชนิด จึงจะเจริญได้ แสดงว่าตัวมันเองเนี่ยต้องสามารถสร้างน้ำตาลสองชนิดแล้วก็กรดอะมิโนสองชนิดนี้ได้นะครับ ตัวมันก็สามารถเจริญได้อย่างปกติ แต่ในกรณีที่เอ่อนำมันมากลาย หรือว่าทำให้มัน mutate mutation ไปเนี่ย ด้วยสารเคมี อี เอ็ม เอส ทำให้ได้สองสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์กลาย โดยที่สายพันธุ์กลาย X เนี่ยไม่สามารถสร้างมอลโตสแล้วก็อาร์จินีน แต่สายพันธุ์ Y ไม่สามารถสร้างเมไทโอนีนแล้วก็ซูโครส แล้วตอนนี้เขาต้องการให้เราดีไซน์วุ้นว่าวุ้นแบบไหนสายพันธุ์ X จึงเจริญได้ แต่สายพันธุ์ Y จึงเจริญไม่ได้ วุ้นที่สายพันธุ์ X เจริญได้ก็แสดงว่าควรจะมีอาหารที่จำเป็นต่อสายพันธุ์ X ถูกไหมครับ ก็แสดงว่าต้องมีอาหารครบสี่อย่างนะครับ คือมันมันยังยังจำเป็นต้องอาหารต้องการอาหารเหมือนเดิมนะ แต่ว่าแต่แต่ว่าการกลายพันธุ์ตรงนี้มันทำให้มันสร้างมอลโตสแล้วก็อาร์จินีนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวุ้นที่เราต้องเติมให้มันเพื่อที่ชดเชยความสามารถที่มันสูญเสียไปในการสร้างมอลโตสแล้วก็อาร์จินีนเนี่ย วุ้นที่ทำให้สายพันธุ์ X เจริญได้ก็คือควรจะมีมอลโตสแล้วก็อาร์จินีนอยู่นะครับหมายคำตอบเราเนี่ยก็ต้องเป็นวุ้นที่มีมอลโตส แล้วก็อาร์จินีนใช่ไหม นะครับ ส่วนมันไปดูในแง่ของสายพันธุ์ Y เขาบอกว่า ไม่อยากให้สายพันธุ์ Y เจริญอะนะ ขอร้องเหอะอยากให้สายพันธุ์ Y เจริญ แล้วก็มาดูเงื่อนไขเขาบอกว่า Y เนี่ยไม่สามารถสร้างเมไทโอนีนแล้วก็ซูโครสได้ แสดงว่าถ้าเรา ไม่เติม เมไทโอนีนกับซูโครส Y ก็จะเจริญไม่ได้ถูกไหมครับ ก็ก็เป็นตามที่โจทย์บอก แสดงว่าวุ้นเราเนี่ยควรจะมีมอลโตสกับอาร์จินีนเท่านั้น เมไทโอนีนกับซูโครสไม่ควรจะต้องไม่ควรมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปต้องมีอาร์จินีนกับมอลโตสส่วนเมไทโอนีนกับซูโครสไม่ต้องมีเพราะไม่อยากให้สายพันธุ์ Y เจริญมันก็ต้องตอบข้อ สี่ นะครับ นะ คือต้องมีเอ่อมอลโตสกับอาร์จินีนแต่ว่าไม่มีซูโครสกับ เมไทโอนีนนะครับ บางคนอาจจะสงสัยอ้าวแล้วถ้าไม่มีซูโครสกับเมไทโอนีนแล้วสายพันธุ์เดิมอะ สายพันธุ์เดิมก็ไม่เกี่ยวสายพันธุ์เดิมมันอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่า สายพันธุ์เดิมเนี่ยมันสามารถสร้างได้ทั้งสี่อย่าง นะครับถึงแม้ว่าเอาสายพันธุ์เดิมไปไว้ที่ไหนมันก็สามารถเจริญได้นะครับมันเออ choice นี้ตอบข้อสี่นะครับก็สังเกตเห็นว่าเออโจทย์เนี่ยแค่อ่านโจทย์แล้วค่อยตีความนะครับค่อยๆตีความไปง่ายๆไม่มีอะไรสำหรับโจทย์แนวนี้นะครับ ห้าสิบเอ็ด แบคทีเรียในลำไส้ปลวกไมโครซิโลเทมิสอาศัยและเจริญอยู่ในลำไส้ปลวกโดยย่อยสลายลิกโนเซลลูโลสในเยื่อไม้ที่ปลวกกินเข้าไป แบคทีเรียชนิดนี้และปลวกมีความสัมพันธ์กันแบบใด หนึ่ง ภาวะปรสิต สอง ภาวะอิงอาศัย สาม ภาวะพึ่งพากัน หรือ สี่ การได้ประโยชน์ร่วมกัน จากข้อนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์หากมาอาศัยอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีการได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ อย่างไรบ้างก็จะเข้าในรูปแบบของความสัมพันธ์เออ แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็น biological factor นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็มีนอกเหนือจากเอ่อ physiologic นะครับก็คือพวกแสงอุณหภูมิความชื้นตรงนั้นนะครับ แต่หัวข้อที่จะเน้นกันสำหรับข้อนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง สิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์นะครับหากมันมา อยู่อาศัยร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์แบบรูปใดได้บ้างนะครับอันแรกคือ predation predation คือภาวะล่าเหยื่อ นะ ก็จะมี สอง สอง สององค์ประกอบคือผู้ล่า หรือ predator แล้วก็เหยื่อ ก็คือ prey จุดเด่นของผู้ล่าต้องมีความแข็งแรงนะครับ ผู้ล่าอาจจะไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ เช่น งูกับคนแบบเนี้ย งูถูก งูกินคนแบบเนี้ย งูอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องตัวใหญ่กว่าคนอะไรมากมายนะครับ แต่ขอให้มี เอ่อ ขากรรไกรที่แข็งแรงในการกินนะครับ ผู้ล่าตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มีได้ประโยชน์ไป คือได้กินนะครับ ส่วนเหยื่อก็จะเป็นผู้ที่ถูกกินก็คือเป็นผู้ที่เสียประโยชน์ ซึ่งลักษณะของเหยื่อเนี่ยก็คือต้องถูกกิน ต้องก็คืออาจจะตายทันทีหรือว่าต้องถูกกินทันที ซึ่งตรงนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งสิ่งที่เอ่ออยากเน้นก็คือแนวนี้ของสัตว์กินพืช ไม่ว่าไม่ไม่จัดอยู่ใน predation นะครับ จะไม่มองว่าสัตว์เป็นผู้ล่าแล้วก็พืชคือเหยื่อนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เสือกินกวาง กบกินแมลงเม่า นะครับ ความสัมพันธ์อย่างที่สองก็คือ เอ่อ parasitism คือภาวะปรสิต เออเมื่อกี้ลืมบอกไป ลืมสรุปไป ก็คือตัว เอ่อ เครื่องหมายสรุปก็คือต้องเป็นบวกลบนะครับ คือฝั่งหนึ่งได้ประโยชน์ คือฝั่งที่เป็นผู้ล่า ฝั่งที่เป็นลบคือฝั่งเสียประโยชน์ ก็คือเหยื่อนะครับ อันที่สองคือภาวะปรสิต ก็จะประกอบไปด้วย เอ่อ ตัวที่เป็นปรสิต ภาษาอังกฤษคือ parasite นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์ ซึ่งประโยชน์ตรงนี้เกิดจากการที่ เอ่อ ได้รับประโยชน์จาก host นะครับ โดยที่ลักษณะของ parasite ที่แตกต่างจากกับผู้ล่าเนี่ย ก็คือมันจะไม่ได้ทำให้ host ตายทันที แต่ว่ามันจะค่อยๆทำให้ host ค่อยๆตายเพื่อได้กินผลประโยชน์อยู่นานๆนะครับ ซึ่งตัวปรสิตเองก็จะแบ่งเป็นสองแบบก็คือ ectoparasite กับ endoparasite ectoparasite ก็จะเป็นปรสิตที่อยู่นอกร่างกาย ก็คือเกาะอยู่สักพักแล้วเดี๋ยวก็ออกไป อาจจะเป็นพวกยุง หรือปลิงนะครับ endoparasite คืออยู่ในร่างกายเรานะครับ อย่างเช่นพวกพยาธิ ไวรัส นะ แล้วก็อีกอันนึงคือ host host ก็จะเป็นผู้ที่เสียประโยชน์นะครับ ยกตัวอย่างภาวะปรสิต เช่น เอ่อ ยุงกินเลือดคน เอ่อ หมัดหมา พยาธิไส้เดือนในลำไส้คน นะครับ ไวรัสกับคน นะ แบคทีเรียโฟาจกับแบคทีเรีย คำว่าแบคทีเรียโฟาจก็คือเป็นแบค เออ เป็นไวรัสของแบคทีเรียนะครับ อาจจะย่อสั้นๆว่าฟาจอย่างเดียวก็ได้นะครับ กาฝากกับต้นไม้ใหญ่ โดยที่กาฝากเนี่ยมันจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ พวกต้นฝอยทองนะครับ มันก็จะทิ่มรากลงไปแย่ง เอ่อ อาหารที่ต้นไม้ใหญ่สามารถสังเคราะห์ได้เนี่ย ดูดขึ้นมานะครับ หรือว่าเพลี้ยกับดอกไม้ เพลี้ยก็จะแย่งตรงน้ำหวานจากดอกไม้นะครับ ตัวนี้คือภาวะปรสิต สรุปก็คือเป็นภาวะที่เป็นบวกลบ ก็คือฝั่งที่เป็นปรสิตได้ประโยชน์ตัว แต่ฝั่งที่เป็น host ก็คือจะเป็นผู้เสียประโยชน์นะครับ ตัวต่อมาก็คือภาวะพึ่งพา หรือว่า mutualism ภาวะพึ่งพาในตรงนี้ก็คือเออจะเป็นการแลกเปลี่ยน สาร ระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิด เช่น สิ่งมีชีวิต A สามารถให้สาร X แต่ว่า A เนี่ยต้องใช้สาร Y ในการดำรงชีพนะครับ แต่สิ่งมีชีวิตชนิด B สามารถให้สาร Y แต่ว่าใช้สาร X ในการดำรงชีพ ถ้าขาดสาร X จะตายแบบนี้ครับ A กับ B ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะเป็นภาวะแบบพึ่งพา ก็คือสามารถผลิตสารหรือว่าให้ อะไรก็ได้อาจจะเป็นอาหาร หรือว่าสารสารเคมีบางอย่างหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยต่อซึ่งจำเป็นจริงๆต่อการดำรงชีวิตอยู่ ของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งแล้วสิ่งมีชีวิตอีกชนิดนั้นก็ให้ผลประโยชน์เป็นผลตอบแทนกลับไป ซึ่งผลตอบแทนตรงนั้นก็จะมีมีคุณค่าในการที่จะสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาอยู่ร่วมกันแล้วก็จะกลายเป็น เอ่อต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ก็จะเป็นบวกบวกนะครับ แต่ว่าถ้าแยกกันเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะกลายเป็นลบๆ ก็คือต่างฝ่ายต่างเสียผลประโยชน์ ถ้าลบๆตรงนี้ก็อาจจะรุนแรงถึงขนาดทำให้ตายได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไลเคน ไลเคนก็คือสิ่งมีชีวิตที่เอ่ออยู่รวมกันระหว่างรากับสาหร่าย นะ ราก็จะให้ความชื้นแก่สาหร่ายนะครับ ส่วนสาหร่ายก็จะให้อาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสง นะครับกับแก่รา ตัวต่อมาก็คือเอ่อเป็นสิ่งมีชีวิตในกลุ่มที่สามารถตรึงไนโตรเจนได้ แล้วพืชก็จะเอาสารประกอบไนโตรเจนที่เปลี่ยนแปลงมาจากก๊าซไนโตรเจนเนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ส่วนพืชก็จะทำหน้าที่เป็นเอ่อ ตัวให้ที่อยู่แก่สิ่งมีชีวิตพวกนี้ พวกนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเอ่อ ไรโซเบียมที่ปมรากถั่วแบบเนี้ย ซึ่งไรโซเบียมพวกนี้คือเป็นพวกแบคทีเรียนะครับ ก็จะตรึงไนโตรเจนได้ แล้วก็เอออาจจะเป็นพวกนอสตอก หรืออนาบินา ซึ่งนอสตอกกับอนาบินาเป็น สาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินนะครับ เออซึ่งอยู่อาศัยพบได้กับแหนแดง แหนแดงก็จะเป็น เออพืชตระกูลเฟิร์นนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นราไมโครไรซากับสน พวกนี้ก็จะเป็นตัวพืช แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเอ่อสิ่งมีชีวิตที่สามารถตรึงไนโตรเจน ก็คือเปลี่ยนไนโตรเจนให้กลายเป็นสารประกอบไนเตรตนะครับ แล้วก็เอ่อรูปแบบต่อไปก็อย่างเช่นพวกแบคทีเรียในสัตว์เคี้ยวเอื้อง ตัวสัตว์เคี้ยวเอื้องก็จะให้อาหาร ก็คือมันกินอาหารลงไปแล้วมันก็จะแบ่งอาหารให้กับตัวแบคทีเรียด้วยนะครับ ส่วนแบคทีเรียเนี่ยมันก็เอ่อเนื่องจากว่ามันมีเอนไซม์เซลลูเลสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่เอ่อสัตว์เคี้ยวเอื้องพวกนี้ไม่มีนะครับ ถึงแม้ว่าเวลามันกินจากเคี้ยวเอื้องพวกก็จะกินพวกหญ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะไม่สามารถเอากลูโคสที่อยู่ในเซลลูโลสเนี่ยไปใช้ได้ มันก็เลยต้องอาศัยเซลลูโลสเอ่อการย่อยของแบคทีเรียซึ่งมีเซลลูเลสอยู่ ก็จะย่อยให้กลูโคสซึ่งสัตว์ก็จะเอากลูโคสที่ย่อยได้ตรงนี้ไปใช้ต่อนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเจอกรณีของ Escherichia coli กับคนนะครับ อีโคไลที่อยู่ในลำไส้คนก็จะให้พวกเอ่อวิตามิน บี สิบสอง กับวิตามิน เค นะครับ หรือว่าโปรโตซัวในลำไส้ปลวกหรือว่าแบคทีเรียบางชนิดในลำไส้ปลวก ตรงนี้เนี่ยก็จะเออเป็นการอยู่ร่วมกันแบบภาวะพึ่งพานะครับ โดยที่ก็จะคล้ายๆกับตัวเอ่อแบคทีเรียกับสัตว์เคี้ยวเอื้อง ก็คือตัวโปรโตซัวเนี่ยก็จะสามารถย่อยพวกเอ่อเซลลูโลสได้นะครับ แล้วก็จะแบ่งอาหารให้กับปลวก ส่วนปลวกก็คือจะเป็นแหล่งอาหารให้กับแบคทีเรียนะครับ เพราะต่อไปก็คือเอ่อภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ก็คือ proto cooperation นะ ก็คือถ้ามันมาเจอกัน มันก็ต่างฝ่ายก็ต่างทำประโยชน์ให้กันได้นะครับ แต่ว่าประโยชน์ตรงนั้นมันไม่จำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่จริงๆ เหมือนกับพวกภาวะพึ่งพา กรณีนี้ก็คือถ้ามาเจอกันก็อยู่กันแบบบวกๆ แต่ว่าถ้าแยกกันเนี่ย ก็จะกลายเป็นศูนย์ศูนย์ ก็คือไม่ถึงกับเสียผลประโยชน์นะครับ อย่างเช่นนกเอี้ยงกับควาย แล้วก็เอ่อปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเล ตัวเอ่อปลาการ์ตูนเวลาหลบภัยก็จะไปหลบอยู่ใกล้ๆกับดอกไม้ทะเล เพราะว่าถ้าปลาตัวอื่นมันเข้าไปในดอกใกล้ดอกไม้ทะเลมันจะโดนพิษของดอกไม้ทะเลทำร้ายนะครับ แต่ปลาการ์ตูนไม่โดนเพราะว่ามันจะมีสารเมือกคลุมอยู่ทำให้เอ่อทนพิษของดอกไม้ทะเลได้ ส่วนดอกไม้ทะเลก็จะได้อาหารกับจากเศษที่ติดกับปลาการ์ตูนมานะครับ ซึ่งดอกไม้ทะเลก็จะไม่ได้มีแหล่งอาหารจากปลาการ์ตูนเป็นทางเดียวนะครับ ก็คือเอ่ออยู่ได้กันอยู่ได้ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์แค่ชั่วคราวนะครับ หรือว่าผึ้งกับดอกไม้เอ่อนกกับจระเข้ ตัวเวลาจระเข้ร้อนจระเข้ก็จะเอ่ออ้าปากนอนแผ่หลาตัวนกก็จะเอ่อเข้าไปจิกเอ่อพวกปรสิตที่มันอยู่ในฟันของจระเข้เนี่ยออกมานะครับ ก็จะเป็นอาหารของนกไป ตัวจระเข้ก็จะถือว่าได้กำจัดพวกนั้นออกไปด้วยนะครับ หรือว่าตัวของมดดำกับเพลี้ย ก็คือตัวมดดำเนี่ยจะแบกเพลี้ยไปยังต้นไม้นะครับ โดยเพลี้ยก็ไม่ต้องเดิน แล้วเพลี้ยเนี่ยมันก็จะเจาะเอ่อดูดน้ำเลี้ยงต้นไม้มาเป็นอาหารของมัน แล้วมันก็จะแบ่งส่วนหนึ่งให้มดดำด้วยนะ ก็ต่างฝ่ายก็ต่างได้ประโยชน์นะครับ ภาวะต่อไปก็คือภาวะเกื้อกูล หรือชื่อหนึ่งก็คือภาวะอิงอาศัย ภาษาอังกฤษก็คือ commensalism นะครับ พวกนี้ก็เอ่อยกตัวอย่างเช่น ไลเคนบนต้นไม้ใหญ่ ลักษณะแบบนี้ก็คือไลเคนอย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วก็คือเป็นการอยู่ระหว่างรากับสาหร่าย ซึ่งถ้ามันอยู่เดียวๆเนี่ย โอเคมันก็มันก็อยู่ได้นะครับ อาจจะอยู่ตามโขดหินหรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าเออก็คือจะบอกว่ามันสามารถหาอาหารได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ในกรณีก็คือจะเป็นแค่เออ แหล่งที่ให้มันอยู่แค่นั้นนะครับ มันไลเคนก็จะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากต้นไม้ใหญ่นะ คือมันให้ที่อยู่ ส่วนต้นไม้ใหญ่เนี่ย มันก็สามารถสังเคราะห์แสงได้เอง มันก็ทำอะไรได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งไลเคนนะครับ ก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ย เป็นผู้ที่ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ มัน commensalism ก็คือจะเป็นตัวแทนของเออบวกกับศูนย์ นะ ซึ่งกรณีถ้าแยกกันแล้วเนี่ย ตัวที่เคยได้ประโยชน์อยู่ก็จะเสียประโยชน์ไป แต่กรณีของไลเคนแยกไปแล้วก็อ้าว จะไปเกาะใครอยู่ ไม่มีที่อยู่นะครับ หรือว่าเป็นกล้วยไม้กับกล้วยไม้ใหญ่ เอ่อ กล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่ก็ได้ หรือว่าฉลามกับเหาฉลาม เหาฉลามก็จะเป็น เอ่อปลาที่ติดตามกับฉลามไปนะครับ เวลาฉลามกินเศษอาหารตกลงมาเนี่ย เหาฉลามก็จะได้กินเศษอาหารตรงนั้น ก็คือฉลามก็ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะครับ ส่วนเหาฉลามก็จะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์ หรือว่าแบคทีเรียบนผิวหนังคน แบคทีเรียก็จะได้ที่อยู่อาศัยจากคนนะครับ เอ่อ ต่อไปก็ได้แก่ เอ่อ ภาวะอเมนซาลิซึม ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ลบ ก็คือ ฝั่งหนึ่ง ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์อีกฝั่งนึง แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสียประโยชน์ อย่างเช่นต้นไม้ใหญ่กับต้นไม้เล็ก ถ้าต้นไม้เล็กไปอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ก็คือต้นไม้เล็กเนี่ยจะถูกบังแสงจากต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้เล็กก็จะเสียประโยชน์ไป หรือว่าภาวะ เอ่อ แข่งแย่งนะครับ คือ competition ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายลบๆ ก็คือเสียประโยชน์ทั้งคู่ ก็คือต่างฝ่ายต่างแย่งกัน แข่งกันเองเสียประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ เช่นไก่กับเป็ดแย่งกันกินข้าวเปลือก แล้วก็ภาวะสุดท้ายคือ neutralism ตรงนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบศูนย์ศูนย์ ก็คือคล้ายๆแบบถึงแม้ว่าอยู่ในถิ่นที่อยู่อาศัยเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน เช่น คนกินมังสวิรัติกับ หมูแบบนี้ครับ คนก็ เออไม่กินเนื้อหมูนะ ก็กินอย่างอื่นไป หมูก็ กินส่วนหมูไป ก็ไม่ยุ่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ลองอ่านโจทย์กลับไปดูที่โจทย์ใหม่อีกครั้งนึงก็คือเขาบอกแบคทีเรียในลำไส้ปลวก อาศัยและเจริญอยู่ในลำไส้โดยย่อยสลายลิกโนเซลลูโลส ที่ปลวกกินเข้าไป ก็คือตัวแบคทีเรียเนี่ยได้ประโยชน์จากปลวกในแง่ที่เอ่อ ได้ที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัยสี่มันสำคัญต่อการดำรงชีวิตแน่นอนส่วนปลวกเนี่ย ก็จะได้ตัวของ เอ่อ สารอาหารที่เกิดจากการย่อย ลิกโนเซลลูโลสก็คือปลวกก็คือได้อาหารถ้าปลวกไม่มีแบคทีเรียตรงนี้ก็จะเอ่อไม่สามารถย่อยตัวเนื้อไม้ที่กินเข้าไปได้ มันก็จะสำคัญต่อปลวกเหมือนกันนะครับมัน เอ่อ ดูว่าตรงนี้มันสำคัญต่อ การมีชีวิตอยู่รอดทั้งของปลวกแล้วก็ของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นภาวะพึ่งพานะครับหรือ mutualism เลยตอบช้อยสามนะครับ ส่วนเออภาวะปรสิตก็ไม่ใช่นะครับเพราะต้องเป็นบวกลบ แต่นี้ดูเหมือนเป็นบวกบวกเนาะภาวะอิงอาศัยก็คือ commensalism คือต้องเป็นบวกศูนย์การได้ประโยชน์ร่วมกันคือต้องเป็นบวกบวกแต่ว่าเออแยกกันแล้ว ต่างฝ่ายต่างไม่เป็นไรแต่ทีนี้ถ้าแยกแบคทีเรียจะไปอยู่ไหนตัวเปลือกตัวปลวกจะย่อยอาหารได้อย่างไรก็ทำไม่ได้ก็คือยังไงแยกแล้วเนี่ยได้เป็นลบๆแน่นอนก็คือภาวะ mutualism นะครับก็เลยก็ต้องตอบข้อสามนะครับ
เป็นตำนานที่เล่าขาน เป็นวิชาการที่ลึกซึ้ง เป็นมนต์ขลังที่ตราตรึง เราจึงถ่ายทอดจากความทรงจำ